นักกีฬาหมายเลข 5 มานิเพิ่มผาสุขกนกรัตน์ศิระวงศ์สุนทร กรุงเทพมหานคร หมายเลข 6 อิทธิพัฒน์ทองขุนทศ สายแก้วยอดต้น กรุงเทพมหานคร
ความน่ารักอะ
หมายเลข 9 อิสรพงษ์ดวงแก้ว ธนวันยานะนันท์จังหวัดนครราชสีมา
แค่นี้ก็เก่งแต่ว่า ก็ของความสวยหล่อ อืม
หมายเลข 10 ธนพลแตกกิ่ง ปิยชาพรหมสุข จังหวัดปัตตานี หมายเลข 12 ภูมิระพีธาราศรี สิทธิวาสารบุตร จังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อ อืม
และหมายเลข 14 อนุชาวิจิตรกุล พัชราพรพันเดช จังหวัดสมุทรสาคร
อืม